สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์กันต่อหรือจะอิสราเอลกับฮามาส จริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเพราะว่าจริงๆชาวปาเลสไตน์ก็ถือว่าจำนวนมากยังคงสนับสนุนฮามาสอยู่แล้วก็ถ้าย้อนไปในอดีตก็ชาวปาเลสไตน์เป็นคนเลือกฮามาสให้มาเป็นรัฐบาลแล้วก็พอเลือกมาเสร็จฮามาสไล่ปิดชีพคนปาเลสไตน์ที่อยู่ตรงข้ามตัวเองปิดชีพปาเลสไตน์ที่อยู่ฝั่งรัฐบาลฝั่งที่อยู่เวสต์แบงก์ คนกันเองโดนหมดย้อนไปเมื่อปี 2014 ก็โดนเช่นกันพวกนี้เล่นไม่สนอยู่แล้วมันไม่ได้เห็นแก่คนปาเลสไตน์หลังจากนั้นก็ยึดมายาวแล้วประชาชนจำนวนมากก็ยังคงเชื่อและสนับสนุนในเรื่องแบบนี้เพียงเพราะว่าศาสนาเพียงเพราะว่าอยากยึดดินแดนอิสราเอล ในเมื่อประเทศชาติที่คุณอ้างเนี่ยมันไม่สามารถให้ความสงบสุขคุณได้ทำให้พวกคุณลำบากลูกหลานคุณลำบาก ถ้าเป็นแบบนี้อย่ามีชาติดีกว่าไหมก็คุณก็ไปรวมกับอิสราเอลเลยในเมื่อเห็นไหมอิสราเอลสร้างถนนอย่างดีต้องมาสร้างกำแพงเปลืองงบมหาศาลแต่ก็ยังคงโดนปั่นหัวให้สนับสนุนต่อเนื่องไม่ใช่แค่คนปาเลสไตน์แต่หมายถึงมุสลิมทั่วโลกก็สนับสนุนฮามาสสนับสนุนปาเลสไตน์ในไทยก็เหมือนกันในไทยชูเลยชูเขียนคำว่าฮามาสสนับสนุนฮามาสแล้วพอตอนนี้เนี่ยฮามาสเหมือนจะเริ่มภาพลักษณ์เสีย ก็เปลี่ยนมาบิดกันเบื้องหลังก็มาคอมเมนต์มาบิดว่าโอ้ก็ไม่ได้สนับสนุนฮามาสนี่เราสนับสนุนปาเลสไตน์ฮามาสมันไม่เกี่ยวมันทำผิดนู่นนี่ก็คือฮามาสมันผิดเองแต่คือย้อนไปสิฮะตอนที่ประท้วงหน้าสถานทูตอิสราเอลในไทยในกรุงเทพอันนั้นก็คือชูป้ายว่าสนับสนุนฮามาสโดนปั่นหัวแบบนี้ยังไม่พอเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหัวข้อหนึ่งเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าโดนปั่นหัวยังไงจะมีข้อมูลปั่นหัวจากคนศาสนาเดียวกันมาอ้างว่าอย่างเช่นแบบอิสราเอลเนี่ยมาขอคนปาเลสไตน์อยู่แล้วปาเลสไตน์เนี่ยสงสารก็เลยให้อยู่แล้วสุดท้ายหักหลังนี่ว่าแบบชาวนากับงูเห่าอะไรก็ตามพวกนี้ปลอมทั้งนั้นไปเอารูปปลอมๆมาสร้างเรื่องปลอมๆเดี๋ยวจะพาไปหักล้างดูว่ามันเป็นยังไงโอเคกลับมาที่สงครามตรงนี้ณตอนนี้ก็คือว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครหยุดยิงอิสราเอลก็ไม่หยุดแน่นอนว่าฮามาสก็ไม่หยุดฮามาสก็ยิงถล่มใส่อิสราเอลเทลอาวีฟก็โดนเทลอาวีฟที่ผมเคยพาไปดูว่าเป็นแผนที่ที่มีประชากรหนาแน่นมากๆฮามาสจงใจเล่นที่มีประชากรหนาแน่นและฮามาสจงใจยิงจากที่ที่มีประชากรของตัวเองอยู่เช่นกัน เพราะถ้าฮามาสยิงจากฐานทัพอิสราเอลก็จะรู้ว่าฐานทัพอยู่ไหน ก็จะถล่มใส่ฐานทัพก็จบฮามาสถึงต้องไปแฝงตัวในแหล่งชุมชนแล้วก็ยิงใส่ใช้ชุมชนเป็นโล่กำบัง บางชุมชนอาจจะรู้เห็นเป็นใจหรือไม่แล้วสุดท้ายเนี่ยพออิสราเอลยิงกลับ มาโดนจุดกำเนิดเนี่ยสุดท้ายก็มาเรียกร้องความเห็นใจฮามาสก็เนี่ยได้โอกาส ฮามาสมีแต่ได้ พอโดนยิงเสร็จก็ได้โอกาสมาเอาเรียกเสียงสงสารเสียงสงสารเสร็จก็ได้เงินบริจาคให้นานาชาติประณามอิสราเอลนู่นนี่นั่นตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้หยุดยิงนะ ไม่ใช่ว่าอิสราเอลไม่หยุดยิงอย่างเดียวฮามาสก็ไม่หยุดทีนี้เราจะมาต่อกันเรื่องของความคืบหน้าของอิสราเอลถ้าย้อนไปก่อนหน้าไม่กี่วันก่อนนะจะเห็นว่าอิสราเอลคือประกาศมาตลอดว่าเดี๋ยวจะลุกคืบทางพื้นดินลุกคืบครั้งใหญ่จะเข้าไปยึดพื้นที่ให้ได้แต่ก็ยังคงไม่สักทีเหตุผลที่ไม่หลักๆก็คือสหรัฐพยายามบอกอิสราเอลว่าอย่าพึ่ง ใจเย็นๆก่อนขอให้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้เสร็จก่อนเพราะสหรัฐขนมาเยอะขนระบบมาติดตั้งแถวตะวันออกกลางเพราะว่าสหรัฐมองว่าถ้าอิสราเอลบุกเมื่อไหร่ บุกแบบครั้งใหญ่บุกหนักจริงๆเนี่ย ตะวันออกกลางจะลุกเป็นไฟ มันก็จะมีพวกฉวยโอกาสอิหร่านจะอยู่เบื้องหลังของพวกก่อการร้ายพวกอัลกออิดะเยเมนก่อการร้ายมากมายเนี่ยตามตะวันออกกลางก็จะลุกฮือแต่มีการยิงกันมั่วซั่วฉวยโอกาสนั่นแหละสหรัฐกังวลแบบนั้น ก็เลยมีการขอติดตั้งให้เสร็จจนมาถึงณตอนนี้ล่าสุดอิสราเอลก็เริ่มปฏิบัติการบุกแล้วณตอนนี้ก็คือค่อยๆทยอยบุกรุกคืบเข้าไปอาจจะไม่ใช่การรุกคืบแบบขนาดใหญ่มากทยอยอย่างเช่นตามแผนที่นี้ฮะแผนที่นี้ลูกศรสีฟ้าก็คือลูกศรที่อิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไป ทางเหนือก็คือเน้นบุกเข้าไปแล้วยึดครองแล้วก็เคลียร์พื้นที่สีฟ้าๆใช่ไหมอันนี้ก็คือตามลูกศรส่วนทางตะวันออกหรือทางขวามือเห็นไหมทางขวาของกาซาอิสราเอลก็ลุกคืบเข้าไปแล้วอิสราเอลก็ถอยออกมาซึ่งวิธีแบบนี้อิสราเอลก็ทำมา2วันแล้วก็คือลุกเข้าไปเคลียร์แล้วก็วิ่งออกมาลุกเข้าไปเคลียร์แล้วก็วิ่งออกมาอะไรแบบนั้นแล้วก็ตามมาด้วยแผนที่นี้เราจะเห็นว่าที่เป็นจุดสีฟ้าๆเนี่ยก็คือจุดที่อิสราเอลเนี่ยเข้าไปยึดครองหรือไม่ก็คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วทางตอนบนก็คือเข้าไปยึดครองได้บุกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆยึดครอง ส่วนทางขวามือตะวันออกเนี่ยฝั่งกาซาจะเห็นว่าก็มีสีฟ้าๆเหมือนกันแต่อันนั้นเห็นว่าเป็นการบุกแล้วก็ถอยแต่เขาเรียกว่าเคลียร์ก็คือเคลียร์พื้นที่แล้วมั่นใจว่าตรงนั้นไม่มีพวกฮามาสอยู่เป็นพื้นที่สะอาดก็ได้จะเรียกแบบนั้นก็ได้แผนที่ถัดมาก็จะเป็นจุดที่ฮามาสยิงถล่มใส่อิสราเอลเห็นไหมมีทั้งจุดที่ใกล้กับกาซาก็โดนฮามาสยิงถล่มใส่ จุดที่เป็นเทลอาวีฟถัดลงมาจากเทลอาวีฟ ตอนกลางเนี่ยก็โดนฮามาสถล่มหลายจุดมากฮามาสยิงไม่จบไม่สิ้นแต่แน่นอนยิงได้เยอะเพราะว่าจรวดราคาถูก ทั้งของอิหร่านก็ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ยิ่งเป็นของฮามาสเองก็ราคาถูกมากอยู่แล้วพอเขาเอาวัตถุดิบมาผสมเองมาสร้างเองเป็นจรวดอาจถึงไม่ได้เรียกว่าขีปนาวุธเพราะมันคือจรวดนั่นแหละแล้วก็ถึงได้มีพลาดไงฮะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฮามาสพยายามจะยิงใส่อิสราเอลเห็นไหมสุดท้ายจรวดมันวกกลับไปหาตัวเองนั่นคือข้อผิดพลาดของจรวดที่สร้างเองไม่ได้มีเรดาร์คอยตรวจสอบหรือจะเป็น GPS อะไรก็ตามไม่มีจรวดที่แบบเน้นปล่อยไปตามแรงเฉื่อย ก็ผลิตแบบบ้านๆใช้สารนู่นสารนี่มาประกอบใช้ท่อเหล็กใส่วางแล้วก็วางก่อนยิงก็คือวางกับไอ้แท่นอะไรสักแท่นหนึ่งแล้วก็จุดชนวนมันให้มันวิ่งไป เป็นหลักแบบพื้นๆอ่ะวิธีการสร้างจรวดแบบพื้นๆถล่มใส่อิสราเอลส่วนอิสราเอลนั้นเทคโนโลยีสูงนะเพราะอันนั้นต้องคอยตรวจจับแล้วก็เข้าไปใกล้ๆระเบิดใส่เพื่อให้มันแตกในขณะเดียวกันเนี่ยอิสราเอลก็เปิดศึกอีกทิศก็คือยิงใส่ซีเรียเหตุผลที่ยิงใส่ก็เพราะเรื่องของอาวุธเนี่ยแหละอิหร่านจะมีอาวุธในซีเรียเพื่อเตรียมจะส่งให้ฮามาส หรือแม้กระทั่งจะส่งให้พวกเฮสบอลเลาะห์ ให้พวกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆก็คือมาจากอิหร่านมีทั้งเงินทุนมีทั้งอาวุธที่ผมบอกไปก่อนหน้าอิหร่านเนี่ยอยู่เบื้องหลังพวกกลุ่มก่อการร้ายซึ่งกลุ่มก่อการร้ายอย่างฮามาสก็ยอมรับว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังใช่ จริงๆมีอีกเยอะหลายๆคนก็รู้เนี่ยแหละ อิสราเอลก็เลยยิงถล่มใส่อาวุธณตรงที่อยู่ซีเรียกำลังขนส่งหรือเป็นคลังอาวุธก็ตามถล่มเพื่อ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอาวุธพวกนี้จะได้ไม่ส่งไปถึงกลุ่มก่อการร้ายเฮสบอลเลาะห์หรือจะเป็นฮามาสก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็มาถึงเพื่อนบ้านอิสราเอลอย่างจอร์แดน จอร์แดนเนี่ยครั้งนี้ก็ยืนข้างสนับสนุนปาเลสไตน์ยืนข้างปาเลสไตน์ย้อนไปในอดีตก็เหมือนกันก็ยืนข้างปาเลสไตน์เพราะศาสนาเดียวกัน ในอดีตก็คือช่วยปาเลสไตน์ในการทำสงครามกับอิสราเอลแล้วก็แพ้ จนอิสราเอลสามารถควบคุมเวสต์แบงก์ได้เราค่อยไปเซ็นสัญญากันนะเนี่ยแหละจอร์แดนตอนนี้เนี่ยเป็นกังวลมากจากสงครามครั้งนี้จนกระทั่งจอร์แดนเนี่ยไปขอให้สหรัฐช่วย ให้สหรัฐมาติดระบบขีปนาวุธได้ไหมติดแพทริออตให้หน่อยแพทริออตคือระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐเพราะจอร์แดนกลัวว่าสงครามจะบานปลายก็เลยต้องการให้สหรัฐมาช่วยเพราะตะวันออกกลางตอนนี้สหรัฐก็ติดไปหลายจุดมากแล้ว แต่ก่อนซาอุดิอาระเบียตอนที่สหรัฐจะถอนระบบนี้ออกซาอุก็อยากให้สหรัฐติดทิ้งไว้เห็นไหมฮะสุดท้ายเวลาคุณเจอความเดือดร้อนคุณคิดถึงใครคิดถึงสหรัฐต้องการความช่วยเหลือคุณก็คิดถึงแต่สหรัฐ เพราะอะไรล่ะแล้วทำไมเวลาเกิดสงครามทำไมคุณดันสนับสนุนกลุ่มก่อการร้าย เพราะคุณรู้ใช่ไหมล่ะว่าสหรัฐไม่ทำร้ายใครคุณจะต่อว่าสหรัฐยังไงเขาก็ไม่ทำอะไรคุณอย่างผมถ้าผมไปด่าสหรัฐผมไม่ต้องกลัวว่าผมจะเป็นอะไรผมสบายดีแต่ถ้าผมไปต่อว่ากลุ่มก่อการร้ายต่อว่าจีนอะไรผมต้องระวังตัวไงเฮ้ยพวกนี้มันจะมีแบบแอบลักลอบหรือถ้าผมเดินทางไปที่ไหนอะไรแบบนี้นี่แหละความต่างจอร์แดนรู้สึกปลอดภัยกับการติดต่อกับสหรัฐแต่คุณดันสนับสนุนปาเลสไตน์แล้วตอนนี้คุณบอกว่าคุณกลัวสงครามมันจะลุกลามก็เริ่มแต่แรกคือฮามาสไปบุกเขาใช่ไหมล่ะไปยิงถล่มใส่เขาแต่หรือว่าบางคนบางประเทศอาจจะต้องฝืนใจทำเป็นสนับสนุนเพราะศาสนาเดียวกันถ้าไม่สนับสนุนเมื่อไหร่อาจจะโดนรอบข้างหาเรื่องโดนเอาเปรียบก็เป็นได้อันนี้ก็ไม่ทราบเนี่ยแหละตอนนี้ก็คือทุกคนเนี่ยเห็นว่าสหรัฐคือบุคคลที่สามารถช่วยเหลือได้ดีที่สุด กรณีนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับสายจีนในไทย ในอดีตก็คือชื่นชมจีนเชียร์จีนปัจจุบันก็เชียร์จีนมาตลอดเชียร์รัสเซียแต่พอถึงเวลาจะเกษียณอยู่ๆโพสต์ในหน้า Facebook ว่าตัวเองเนี่ยจะไปเกษียณที่ออสเตรเลียแต่เชียร์จีนนะซึ่งออสเตรเลียคือพันธมิตรที่แน่นแฟ้นมากของสหรัฐในภูมิภาคนี้อ้าวเวลาคุณเกษียณคุณอยากไปอยู่กับฝรั่งทำไมเกษียณไม่อยู่กับจีนอยู่กับเกาหลีเหนืออยู่กับรัสเซีย หรือว่าจริงๆแล้วเขาเหล่านี้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแต่ที่ต้องทำเพราะภารกิจมันคืองานที่ได้เงิน บล็อกเกอร์ พวกนี้มันก็จะได้เงินจากจีนจากอะไรก็ตามพวกนี้เนี่ยมันคืองานไงแต่ถามว่ารู้ไหมว่าใครดีเขารู้แล้วถ้าเราดูจากสื่อนะตอนนี้สื่อตะวันตกมากมายก็คือปักหลักถ่ายที่กาซา ถ่ายในมุมของชาวปาเลสไตน์ในกาซาเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจนะผมก็ไม่ได้ไปโทษสื่อหรือไปใส่ร้ายสื่อตะวันตกว่าเป็นพวกไอ้กันผมไม่เหมือนสายจีนนะผมเข้าใจว่าสื่อตะวันตกพวกนี้ทำไมถึงต้องปักหลักตรงนี้เหตุผลหลักๆเหตุผลแรกก็คือว่าก็เห็นใจชาวกาซาเพราะเอาจริงๆหลายคนก็ไม่ได้เกี่ยวปาเลสไตน์ในกาซาหลายคนก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วเขาก็ลำบากจริงก็น่าเห็นใจอย่างที่สองก็คือว่าถ้าปักหลักที่อิสราเอลก็คงจะถ่ายอะไรยากเพราะว่า สำคัญก็คือว่าเวลายิงไปแล้วฮามาสยิงมาเนี่ยอิสราเอลมักจะสกัดได้ มันก็จะยากมากที่จะไปเห็นตึกอิสราเอลโดนยิงโดนนู่นโดนนี่ทำให้อิสราเอลอาจจะดูไม่ได้ภาพลักษณ์น่าสงสารมากขนาดนั้น ทั้งที่อิสราเอลโดนเยอะสุดนะอิสราเอลที่ถล่มไปเนี่ยอาจจะไม่กี่ร้อยลูก แต่ฮามาสถล่มทีเป็นพันลูก มากกว่าอิสราเอลเยอะ ทุกๆแบบสมมุตินะฮะทุกๆที่ฮามาสยิงมา4ลูก อิสราเอลอาจจะยิงกลับไปแค่ลูกเดียว อะไรแบบนี้ ถล่มมาหนักมาก แล้วอิสราเอลจริงๆเนี่ยถ้านับเรื่องของความขาดทุน ถ้านับแบบจรวดต่อจรวด อิสราเอลขาดทุนมากนะฮามาสเนี่ยจรวดที่ยิงมาเนี่ยนัดหนึ่งเป็นจรวดประดิษฐ์เอง สร้างเอง หรือโอเคบางตัวอาจจะไปซื้อมาจากอิหร่าน ต้นทุนมันน้อยมากหลักหมื่นบาท ตีไปสัก 10,000 20,000 บาท ต่างกับอิสราเอลนัดหนึ่งเนี่ยที่ขึ้นมาสกัดไอออนโดมเนี่ย1นัด มูลค่าล้านกว่าบาท ไปจนถึง2ล้านบาท1ต่อ100 ราคา1บาทกับ100บาทใช่ไหมมันไม่คุ้ม ถ้าเรานับแบบจรวดต่อจรวดมันไม่คุ้ม แต่ถ้าเรานับกับพื้นที่ความเสียหายเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของชีวิตประชาชนเห็นไหม อิสราเอลมองถึงตรงนี้ ไม่งั้นอิสราเอลคงเสียดายแล้วคงปล่อยให้โดนยิงไปแล้ว แต่ไม่ใช่อิสราเอลเห็นถึงชีวิตประชาชนมีค่า เขาถึงยอมเอาไอ้1ล้านกว่าบาท2ล้านบาทเนี่ยมาแลกกับไอ้10,000 20,000 บาท นี่คืออิสราเอลต่างกับฮามาสเราเทียบตรงนี้เห็นชัดไหมอิสราเอลไม่ใช่เพียงแค่ไอออนโดมที่ป้องกันประชาชน อิสราเอลมีระบบป้องกันภัยมีแอปพลิเคชันคอยแจ้งเตือน ถึงเวลาเห็นไหมเวลาสื่อไปถ่ายที่อิสราเอลจะเห็นว่ามีเสียงไซเรนมันจะมีเสียงดังวิววิวเพื่อให้ประชาชนหนีไปหลบภัยฮามาสไม่มีนะกาซาปาเลสไตน์พวกเนี้ยไม่มี ไม่ได้สร้างระบบแจ้งเตือนภัยให้ประชาชน ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชน ความต่างเห็นไหมต่างมาก โอเคแหละสื่อตะวันตกก็เห็นใจก็สงสารก็ไปปักหลักที่นั่นด้วย แล้วก็ได้เห็นภาพถ่ายที่ชัดๆที่แบบเวลาโดนถล่มที่สำคัญคืออิสราเอลเนี่ยประกาศก่อน เวลาอิสราเอลจะถล่มใส่กาซาเขาก็ประกาศก่อน ทำให้สื่อสามารถปักหลักได้เลย ว่าเวลาประมาณนี้อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ที่เราเห็นส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นภาพลักษณ์ความเสียหายกาซาเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นแค่สื่อตะวันตกที่ปักหลักกาซาแล้วก็เห็นใจกาซา WHO หรือแม้กระทั่ง UN อ่ะ UN แทบจะทั้งองค์กร แล้วก็องค์กรย่อยๆเนี่ยเหมือนจะเข้าข้างกาซามากกว่าอิสราเอล เหมือนจะไม่โอเคกับอิสราเอลจนอิสราเอลก็ไม่พอใจอะไรแบบนั้น ซึ่งที่ผมจะเล่าอันนี้กับสื่อตะวันตกเพื่อจะให้คุณดูว่าสายจีนเขาใส่ร้ายว่ายังไง ในอดีตเนี่ยเมื่อหลายปีแม้ย้อนไป10 ปีด้วยซ้ำสายจีนบล็อกเกอร์จีนจ้างเนี่ยก็จะเข้ามาพูดบอกว่า เห็นไหมพวก UN เนี่ยเป็นเบ๊สหรัฐ ฟังสหรัฐไปหมดสหรัฐสั่งอะไรก็ทำตามพวกนี้มันเบ๊ รัสเซียครั้งล่าสุดเมื่อตอนบุกยูเครนก็พูดแบบเนี้ยพวก UN มันเป็นพวกเดียวกับสหรัฐ แล้วเป็นยังไงทุกวันนี้เห็นไหมภาพลักษณ์ชัดไหม UN WHO OCHR พวกเนี้ยที่ภายใต้ UN เนี่ย สิทธิมนุษยชนพวกเนี้ยเห็นใจกาซาเห็นใจชาวปาเลสไตน์แล้วก็ไม่พอใจอิสราเอลนะ กระทั่งเลขาธิการ UN ก็เพิ่งไปบอกว่าอิสราเอลเนี่ยคุณไปคุกคามเขามาตั้งนาน แล้วเขาก็ไม่พอใจเขาก็ทนไม่ไหวไง จะไปหาว่าเขาหาเรื่องคุณไม่ได้ไอ้ส่งนั้นอิสราเอลก็โกรธ UN มาก เรียกร้องบีบให้เลขาธิการลาออก เห็นไหมฮะ ทั้งที่สหรัฐเนี่ยยืนข้างอิสราเอล สหรัฐสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่ในการสู้กับฮามาส สู้กับกลุ่มก่อการร้าย เพราะสหรัฐมีประสบการณ์กับก่อการร้ายเยอะ สหรัฐไม่ชอบมาก ถึงยืนกรานสนับสนุนให้อิสราเอลอยู่ดินแดนนี้ต่อไป เพราะแบบนี้เห็นไหมฮะ ตรงกันข้ามกับสายจีนที่เคยปั่นหัวใส่ร้าย กระทั่งสื่อตะวันตกสื่อตะวันตกเนี่ยถูกการฝังหัวจากสหรัฐสหรัฐควบคุมได้หมดแล้วก็พวก UN เนี่ยอยู่ภายใต้สหรัฐเห็นไหมทุกวันนี้มันปลอมหมดเลย พวกนี้มันบิดหมดเลย เหตุผลเพราะอะไร เพราะเพียงแค่ว่าสื่อไหนก็ตามที่ไม่เสนอตามที่สิ่งที่ฉันต้องการ ไม่เสนอในแบบเดียวที่ฉันต้องการเนี่ยจะไปใส่ร้ายเขาเป็นสื่อตะวันตก ล่าสุดเนี่ยบล็อกเกอร์จีนจ้างใส่ร้ายกระทั่งสื่อไทย บอกว่าสื่อไทยเนี่ยตามก้นไอ้กัน ตามก้นสหรัฐอะไรแบบนั้น ทั้งที่เห็นไหมสื่อตะวันตกณตอนนี้ก็ปักหลักเสนอฝั่งกาซาส่วนสื่อไทยก็เสนออิงตามความเป็นจริง พวกนี้เห็นไหมพอสื่อไทยไม่พอใจก็บอกว่าสื่อไทยอยู่ตามก้นสหรัฐ อนาคตทั้งโลกเนี้ยทั้งโลกนี้เสนอแบบเดียวกัน มีเพียงจีนประเทศเดียวเสนอตรงกันข้าม พวกนี้ก็จะเหมา อ๋อทั้งโลกนี้นะมันเป็นพวกไอ้กัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายโป๊ะยังไงวะสุดท้ายสายจีนเหล่านี้ก็โป๊ะตรงที่ว่า เวลา CNN เวลาสื่อใหญ่สื่อ New York Times Business Insider พวกเนี้ยเสนอมุมมืดสหรัฐ เสนอในจุดที่สหรัฐไม่ดีอาจสหรัฐเนี่ยเป็นหนี้เยอะ พวกนี้รีบเอามาอ้างอิง ไปก๊อปเว็บไซต์รีบเอามาลงเห็นไหม CNN ยังเสนอเลยว่าสหรัฐเนี่ยหนี้เยอะอะไรแบบนี้เห็นไหมพวกนี้มันย้อนแย้งมาก อะไรที่เข้าข้างตัวเองก็คือมองว่าใช่ อะไรที่ไม่เข้าข้างตัวเองก็บิดไปหมดเห็นไหมใส่ร้ายไปหมด แต่คือตอนนี้ไม่ใช่เห็นไหมถ้าเราดูองค์กรตอนนี้เหมือนกันอะ Amnesty องค์กรเรื่องของสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ก็เห็นใจชาวปาเลสไตน์เห็นใจกาซาแล้วก็ Amnesty ใช้คำที่ไม่โอเคที่แบบต่อว่าอิสราเอลนะ เห็นไหมฮะ อีกแล้ว แต่ก่อนพวกนี้ก็จะบอกว่าพวก NGO เอยพวก Amnesty เนี่ยเป็นพวกสหรัฐ แต่ไม่ใช่ Amnesty ตอนนี้ความเห็นแย้งกับสหรัฐเหมือนกัน แต่โอเคเดี๋ยวพวกนี้ก็จะมาอ้าง พอ UN เนี่ยตรงข้ามกับสหรัฐ พวกนี้ก็จะบอกว่า UN อ่ะตาสว่างแล้ว Amnesty เขาตาสว่างแล้ว เดี๋ยวผ่านไปอีก 2 เดือนความเห็นตรงกัน พวกนี้ก็จะมาบิดอะไรเงี้ย พวกนี้มันไม่มีจุดยืนเห็นไหมฮะ พอเวลาอะไรเข้าข้างตัวเองก็เอาไม่เข้าข้างตัวเองก็ไม่เอาแบบไม่มีจุดยืนไม่มีความรู้อะแล้วที่เจ็บปวดก็คือผมไปฟังบล็อกเกอร์จีนนะก็บอกว่านู่นนี่เป็นสื่อตะวันตก แล้วก็ดันมาแนะนำให้ไปดูเพจเพจหนึ่งเป็นเพจในไทยนั่นแหละ เป็นเพจที่ไม่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นเพจที่ไม่เปิดหน้าเปิดตาไม่มีสำนักงาน เพจเถื่อนอะที่รายงานข่าวที่เข้าข้างตัวเอง แล้วก็ไปบอกให้ไปดูเพจนั้น สื่อเขาทำงานกันแบบอย่างหนัก เก็บข้อมูลแทบตาย อันนี้ผมว่าไปดูอะไรนะเพจ World อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ให้ไปติดตามเพจนั้นที่ไม่มีแม้กระทั่งความรับผิดชอบ เขียนข่าวมั่วก็ไม่รับผิดชอบ เพราะไม่มีสำนักงานไง อะไรทรงๆนี้นั่นแหละความโป๊ะของเหล่าบล็อกเกอร์จีน